สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวนี่พาพี่พาน้องมากินอาหารของโปรดพี่น้องจ้าแกงไข่ผำขออนุญาตยกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ให้เบิ่งใกล้ๆมันเป็นคล้ายๆกับไข่กุ้งพี่น้องเม็ดเล็กๆ
มันสิกรุบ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 ในปากเด้อพี่น้อง
<laughs> บ้านแอ๋วเอิ้นไข่ผำทางอื่นบ่รู้ว่าเอิ้นจั่งใดเด้อพี่น้อง
ตำบักถั่วคั่วแมงจีซอน มาเด้อ
ทางอื่นเอิ้นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าทางนี้เอิ้นหมากไข่ผำ <laughs> บางคนบ่รู้ว่ามันอยู่จั่งใดมันอยู่ในน้ำพี่น้องเอาวิ่งไปซ่อนเอา มันลอยอยู่เหนือน้ำเราก็วิ่งไปซ่อนเอา แม่เพิ่นแกงให้แกงใส่หัวหอย พ่อไปงมมาเจ้า
ใส่หัวหอย ตำยานางใส่พร้อม
<laughs>
เหนียว
แม่เพิ่นใส่ข้าวเบียร์นำบ่
ใส่กับ ยอดบักไฟพี่น้อง
ต้นหมากไฟ จะออกส้มๆจักหน่อย ยอดอ่อนมัน แมงจีซอน มาเลยพี่น้องมาเลย
กะละมังสิแพ็คของแต่มาถ่ายคลิปก่อนพี่น้อง
<laughs> ให้แม่ก็พอเพิ่นแพ็คค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นใส่กล่องค่ะ พี่น้องท่านใดสนใจเนาะ ครีมสลายฝ้า ครีมสบู่เซรั่มกันแดด
ครบชุด
ครบชุด
อยากเห็นผลเร็วก็ใส่ครบชุดพี่น้อง
มีทั้ง รักษาแล้วก็ดูแลเนาะถ้าได้เอาไปครบชุด
ดูแลแล้วก็ป้องกัน มีกันแดดพร้อม บ่อยากเว้าดูดอกพี่น้องผู้เพิ่นใช้เพิ่นรู้อยู่ <laughs>
แซ่บตัวแล้วเนาะ
แซ่บเนาะ ข้นมาก
กินจั่งใดก็บ่เบื่อพี่น้อง แนวเจ้าของมักนี่
ต้องไปเรียนสูตรการแกงนำแม่แล้วล่ะ แม่เฮ็ดข้นๆ
บักถั่วก็ ปลูกอยู่หลังสวนพี่น้อง หลังเกี่ยวข้าวปลูกหยังมันก็ง่าย แต่ช่วงหน้าฝน <laughs> ฝนเร่งแหน่ก็ผักบ่อยากเกิดติ
ฮากมันเน่าติ แซ่บเนาะ มันข้น ตำบักถั่วใส่บักเขือขึ้น
สลัดก็มีนะ สองมื้อมานี่ทรงฮ้อนๆ พี่น้อง เมื่อคืนว่าแม่นฝนสิตก ทางบ้านนี่อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้ ฝนนี่ บ่แม่นหน้าฝนก็ตกเลย แต่เมื่อคืนทรงปอแปะปอแปะอยู่เด้ ของเฮากำลังสินอน
แซ่บมาก
แซ่บกินหลายๆ นะ มื้อนี้ก็ยิบยัง 22 หรือ 23
23 ครับ เป็นหยัง
ใกล้สิปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อลางคนก็มาตั้งแต่ 28 นี่ 25 28 บางที่บางบ่อนมันก็ปิดให้ไวติ มาชาร์จแบต <laughs> กลับมาชาร์จแบตก่อน จะไปสู้ต่อติ กินบ่ปากเลยเนาะ
รสแซ่บอ่ะ เข้มข้น กินได้ทุกมื้อ
ไข่ผำคุมื้อนี้หาเกิดตามธรรมชาติก็ยากแหน่จักหน่อย ส่วนมากสิเลี้ยงติ
แซ่บ
เอาหม้อบ่
บ่เอาครับ เก็บไว้กินเที่ยง
พู้นแหล้ว คักแท้ดอก
ขาว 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 แหม
ตำบักถั่วก็เบิดพอตำบักถั่วพี่น้อง
แซ่บ
สิสิงแกงไข่ผำ <laughs> ยับเข้า ยับเข้า ผัวออกจากเฟรมไปเรื่อยเนาะพี่น้อง เนี่ย <laughs> จะเบิ่งในกล้องนะ
อย่าว่า ของมัก
คือสิมักแฮงเนาะ กินแต่ตำบักถั่วก็ได้บ่เนาะพี่น้อง
มักบ่มัก เกลี้ยงถ้วยเลย เอาล่าให้หน่อย
เห็นกินซ้อนกัน
โอ้ แซ่บหลาย
พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาสองคน โอ้ย ยำกับบ่ทันเบิด พาพี่พาน้องมากินแกงไข่ผำ แล้วก็ตำถั่วคั่วแมงจีซอน บรรยากาศยามเช้ามาฝากพี่ฝากน้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
การกินอาจบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เอา สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ